สวัสดีครับผมหมอชัยวุฒินะครับ ตอนนี้จะพูดกันถึงเรื่องหน้าขาวเรื่องลบรอยดำและก็เรื่องฝ้านะครับ เพราะหลายคนกังวล สองสาม อย่างนี้นะครับอยากให้เลือก วิถีทางที่ถูกต้องในการรักษาเพื่อความปลอดภัยนะครับและก็จะได้ไม่ต้องเสียอกเสียใจในทีหลัง เพราะว่ารักษาไปแล้วหน้าดำหน้าคล้ำนะครับ การที่ต้องการให้ผิวหน้าขาวขึ้นนะครับ อันนี้หรือผิวตัวขาวขึ้นนะครับ การรักษาก็ ทุกคนก็คงทราบว่าหนึ่งต้องหลบแดดนะใช้หมวกใช้ร่ม ทากันแดดเป็นประจำเลือกกันแดดชนิดที่คุณภาพดีๆหน่อย เอส พี เอฟ สูงๆหน่อย กันแดดก็มีสองชนิดชนิดที่เป็นเคมีใช้ทาแล้ว ใช้ทาแล้วสามารถป้องกันแสงแดดได้นะครับแต่ว่ากันเหงื่อกันน้ำได้ไม่ค่อยดีนะฮะ อันนี้ก็เหมาะที่จะใช้ใน ออฟฟิศในที่ทำงานที่ไม่โดนแดดมากนักไม่ต้องลุยไม่มีเหงื่อไม่มีอะไรมากไม่โดนน้ำนะครับ ในวันไหนที่ต้องออกกลางแจ้งต้องลุยภาคสนาม นะก็ควรจะทากันแดดชนิดกันเหงื่อกันน้ำนะครับเคลือบทับไปอีกทีหนึ่งนะฮะ โดยเฉพาะบริเวณที่มีฝ้ามีกระอยู่ควรจะหนาเป็นพิเศษนะครับอันนี้ก็เบสิกพื้นฐาน ทั่วไปนะครับ ทีนี้มาพูดถึงยาที่จะใช้ กลุ่มแรกนี่ไม่จัดเป็นยาเป็นเวชสำอางก่อนนะครับที่จะใช้ทาก็จะมีตั้งแต่พวกสารที่เพิ่มความขาวก็คือ จะลด มันจะลดการ การสร้างเม็ดสีนะครับ ต้านการสร้างเม็ดสีมีพวกลิคอไลท์โคจิกอะบูตินนะครับก็ใช้ได้ครับพวกนี้ใช้ได้ไม่มีปัญหาอะไร ไม่เป็นอันตรายแต่อย่างใดนะครับ ประเภทที่ช่วยผลัดเซลล์เป็นพวกกรดต่างๆนะครับ เอ เอช เอ บี เอช เอ อะไรต่างๆช่วยผลัดเซลล์ก็ใช้ได้ นะฮะแต่ต้องระวังเรื่องความระคายเคืองนะครับถ้าใช้แล้วระคายเคืองก็ต้องลดลดการใช้ลงเท่านั้นเองนะฮะ ในส่วนนั้น ส่วน ประเภทที่เป็นยาก็มีทรานซามิกในการทานะฮะ ทาให้ขาวนะครับทาให้ขาวตัวนี้คิดว่าน่าจะไม่จำเป็นสำหรับผิวปกตินะครับที่ไม่มีปัญหาเรื่องฝ้าเรื่องกระอะไรนะครับใช้แค่กลุ่ม กลุ่มแรกที่กล่าวไปนะครับพวกลิโคไลท์ โคจิกอะบูตินก็เพียงพอแล้วนะครับ ส่วนทรานซามิกนั้นคิดว่าไม่จำเป็นที่ต้องเอามาทานะฮะไม่จำเป็น มันเป็นกลุ่มกลุ่มยานะครับกลุ่มยา ส่วนประเภทอื่น ที่ใช้กิน สำหรับให้ขาว ก็ทุกท่านคงทราบอยู่แล้วว่าอันไหนมีปัญหาลงข่าวหนังสือพิมพ์กันอยู่ อย.ออกมาพูดกันอยู่นะครับเขาเตือนแล้วก็อย่าไปใช้นะครับอย่าไปกินอย่าไปฉีดนะฮะ มันไม่มีผลไม่มีรายงานที่ชัดเจนนะอย.เขาก็ไม่ได้อนุญาตอะไรแล้วก็อย่าไปฝืนใช้นะครับ โดยเฉพาะถ้าเป็นพวก tranexamic นะครับที่เรียกกันทั่วๆไปบางคนก็เรียก เจ เอ เจ เอ นะครับ ไม่ควรทานนะครับเพราะว่ามีผลข้างเคียง หลายอย่างเดี๋ยวจะพูดให้ฟังในตอนหลังนะครับเอาไปรวมๆกับเรื่องฝ้าเสร็จนะครับเดี๋ยวจะพูดให้ฟังอีกทีหนึ่ง อ่า อย่างอื่นก็จะเป็น เอาเมื่อกี้ตัวลอกขุยลอกผิวให้ผิวขาวมีวิตามิน เอ อีกตัวหนึ่งนะครับที่ใช้ทานะฮะ ตัวนี้ก็อนุโลมนะครับพอจะใช้กันได้บ้างนะครับแต่ถ้า ให้เหมาะสมจริงๆก็หลีกเลี่ยงไว้ดีกว่าเพราะโอกาสเกิดการระคายเคืองมันมีนะครับเกิดได้ง่ายแล้วก็แพ้แสงก็มีได้นะฮะ ก็ควรจะไปใช้กลุ่มลิโพไลท์อาบูติน นะโคจิกพวกนั้นจะดีกว่าครับดีกว่า ส่วนการทำทรีทเมนต์ต่างๆขัดผิวอะไรต่างๆก็พอจะทำได้นะครับหากเราทำแล้วไม่ระคายเคืองจนเกินไปแล้วก็ ขั้นตอนการทำนั้นถูกต้องนะครับเดี๋ยวจะมาพูดการทำต่างๆพวกนี้อีกทีหนึ่งว่าเวลาเราไปใช้บริการ พวกทรีทเมนต์ทำหน้าทำตัวอะไรต่างๆเนี่ยต้องดูแลยังไงต้องระมัดระวังยังไงนะครับให้ปลอดภัย ส่วนการทำเลเซอร์หลายคนก็อยากหน้าขาวนะครับ หน้าขาว อันนี้ในกรณีที่ผิวหน้าไม่มีปัญหาเรื่องฝ้าเรื่องกระอะไรนะครับไม่มีรอยดำแต่ต้องการให้ผิวหน้าขาวขึ้นเฉยๆการทำเลเซอร์มันก็ทำให้ขาวได้นะครับ ชั่วคราวนะชั่วครั้งชั่วคราว ก็จริงๆก็ไม่ค่อยจะจำเป็นนะครับเพราะว่าเราเน้นว่าเลเซอร์เราควรจะไว้รักษาพวกฝ้ากระอะไรมากกว่า การทำให้หน้าขาวก็ใช้แค่ทากลุ่มที่บอกสามตัวแรกก็เพียงพอแล้วนะครับแค่นั้นจะปลอดภัยที่สุดนะฮะ ถัดมาก็กลุ่มที่มีรอยดำรอยดำที่เกิดจากสิวจะทำยังไงนะฮะ การรักษารอยดำก็มีหลายแบบ ตั้งแต่ทายายาทาก็แบ่งเป็นชนิดที่มันลอกผลัดเซลล์ด้านบนลอกขุย ก็ทำให้ขาวขึ้นได้เร็วขึ้นนะครับรอยดำขาวเร็วขึ้น กลุ่มลอกเซลล์ผลัดเซลล์อะไรพวกนี้ก็มีในเวชสำอางก็มีกรดก็มี บี เอช เอ เอช เอ ก็มีพวกนี้ก็ใช้ได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรใช้ได้ นะฮะ จะใช้เป็นกลุ่ม tranexamic อันนี้คิดว่า ไม่จำเป็นกลุ่ม tranexamic ทานะครับไม่จำเป็นเพราะว่า รอยดำมันเกิดขึ้นแล้วนะครับเกิดขึ้นแล้วแล้วมันก็คงอยู่ประมาณนั้น กระบวนการสร้างเมลานินก็ไม่ได้เพิ่มเติมอะไรขึ้นมาเราไม่จำเป็นกินก็ไปต้านป้องกันอีกนะครับไม่จำเป็นหรือไม่จำเป็นต้องทาก็ไปต้านหรือป้องกันอีกนะฮะ ทีนี้ ยาทาอีกตัวหนึ่งที่ต้องระมัดระวังอันนี้ขอเตือนนะครับก็คือตัวไฮโดรควิโนน ตัวไฮโดรควิโนนนะครับ เอามาทาลบรอยดำจากสิว ก็ คิดว่าไม่จำเป็นถึงขนาดนั้นนะฮะ การใช้ไฮโดรควิโนนทารอยดำจากสิวเนี่ย อันที่หนึ่งก็คือ มันมีความระคายเคืองเกิดขึ้นได้ อันที่สองก็คือถ้าท่านใช้เป็นนานๆแล้วท่านหยุดเนี่ย โอกาสที่ท่านจะเกิด รอยดำรอยคล้ำในบริเวณที่ทายาไป ไปถึงหรือไปทั่วๆเนี่ยมันมีนะฮะมันก็เพิ่มความเสี่ยงให้กับตัวเองนะครับ ก็ไม่จำเป็นนะ มันเป็นการเพิ่มความเสี่ยงให้ตัวเองมากกว่านะครับ รอยดำจากสิวไม่ต้องคิดมากครับ มันไม่ใช่สิ่งที่ น่ารัง